受けてみろ、絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ โอ้ เห็นไหมฮะ ไต่เขาผมอยู่อันดับสามใช่ไหมฮะ แล้วก็ผมจะมาแสดงให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ว่าผมสามารถชนะลุงได้ครับ นี่ครับ ป้องกันครับ ฝั่งฮีโร่ ผมป้องกันชนะลุงนะ โดยที่ลุงเอาจริงนะครับ นี่เลย ตามนี้เลย จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับ ปึ๊บมาจังหวะนี้ครับ เปิดมาก่อนเลยเห็นไหมฮะ ทีมลุงก็จัดเต็มนะครับ จัดทีมเหมือนผมเลยนะมีปู่ซิลเวอร์แฟงมาแทนหมาเฝ้าบ้านแมวของผมนั่นเอง ไปครับ ฝั่งนี้ผมได้เปิดก่อนนะครับ ถึงอยู่ฝั่งสีแดงผมก็ได้เปิดก่อนเพราะผม speed เร็วกว่าลุงครับมาครับคิงเอนจินมาครับจังหวะนี้ แล้วชิบะไล่ตีจักรพรรดิเด็กเป็นหนึ่งที แล้วโดนคิงไล่ตีคืนกลับมา โดนคิงไล่ตีคืนกลับมาแรงจัดๆฮะ แล้วโดนคิงไล่ตีคืนกลับไปครับ โดนคิงไล่ตีคืนกลับไป ยังรับแรงกระแทกได้อยู่ครับ แล้วมาแล้วครับคิงเอนจินจากฝั่งลุงครับ สวนคืนกลับมาครับ แล้วศึกดวลฮีโร่ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ผมเสียดายมากๆเลย จริงๆอ่ะขึ้นมันขึ้นอยู่กับดวงเลยนะ คือดวงผมได้เปิดก่อนใช่ไหมแต่ดวงดวงการฟาดฟันของอะตอมิกเนี่ยดูครับ วิธีที่ผมชนะ เออป้องกันลุงชนะนี่ครับย่อยยับในหมัดเดียวแถวบนครับปาดไปจังหวะนี้ลุงเป็นคนบุกนะเพราะฉะนั้นลุงเป็นคนจัดทีมนะครับ เออ ผมเป็นฝ่ายตั้งรับนะ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มีสิทธิ์จัดทีมนะครับ แล้วนี่ฮะอะตอมิกไปฟันแถวกลางต่อครับ แล้วก็ทำให้ปู่ซิลเวอร์แฟงลุงไปหวันนะเออแล้วจังหวะนี้กระบองเหล็กผมอยู่ถูกที่พอดีก็เลยปั่นกระบองเหล็กลุงตายไปแล้วเหลือแค่คิงตัวเดียว ตั้งแต่ turn แรกครับ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าสุดๆ นี่ฮะ ก็รู้เลยนะฮะว่าใครจะชนะ อะตอมิกลุงไปหวันปู่ซิลเวอร์แฟงลุงไปหวันอันนี้คือดวงดีครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นทีมวัดดวงนะครับ ดวงว่าอะตอมิกผมจะอยู่ถูกที่ไหมแล้วก็อะตอมิกผมจะไล่ย่อยยับในหมัดเดียวไปใส่ในแถวไหนใน turn ต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูตอนที่ผมแพ้ เออ มาดูตอนที่ผมชนะก่อนครับ นี่ฮะชิบะไล่ตีหนึ่งที แล้วปู่บอมครับจิ้มธรรมดาไปที่กระบองเหล็กแล้ว แล้วก็คิงโดนไล่ตีมาจังหวะนี้อ่าครับคิงเอนจินครับใน turn ที่สองนี้ฮะ แล้วชิบะไล่ตีโดนคิงไล่ตีมาโดนคิงไล่ตีคืนกลับมาที่คิงครับคิงผมแข็งแกร่งจัดๆนะคิงลุงก็แข็งแกร่งเช่นกันครับโดนคิงไล่ตีไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วคิงเอนจินสวนขึ้นกลับมาครับฮิวเพื่อนร่วมทีมพร้อมกับ buff speed ครับแต่ว่าในแถวของลุงนั้นตายไปหมดแล้วครับชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีโอเคมาโดนคิงไล่ตีครับรับแรงกระแทกโดนคิงไล่ตีรับแรงกระแทกครับโดนคิงไล่ตีขึ้นกลับไปสองทีโอเคเลือดโดนคิงของลุงก็น้อยลงทุกทีครับโดนย่อยยับในหมัดเดียวไปจังหวะนี้ตัดเลือดพร้อมกับตัดเลือดตัดเลือดพร้อมกับลดลดเลือดนะเออไปครับปาดไปจังหวะนี้โอเคกระบองเหล็กลงไปนอนซะชึบอ่ากระบองเหล็กลงไปนอนแล้วแล้วควงพายุป่าเถื่อนไปจังหวะนี้กระบองเหล็กครับฟาดฟันไปปึ๊บคิงลุงยังยืนได้นะแล้วชิบะไล่ตีคิงลุงไปหวันนะแล้วกระบองเหล็กดูขึ้นมาครับเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นฮะหมาเฝ้าบ้านแมนครับไปครับปึ๊บไปจังหวะนี้ที่ผมเอาหมาเฝ้าบ้านแมนมาเพราะว่าคิงฝั่งตรงข้ามเขาคิงเอนจินมาใช่ไหมผมจะได้ยังจะได้มีลูกไฟใช้สำหรับทีมนะครับเออเป็นตัว buff ลูกไฟแล้วก็มีไม่ย่อท้อด้วยเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวฮะควงบัตรรีเวอร์ไซโคนไปครับบ้าไปจังหวะนี้แล้วก็ชิบะไล่ตีหนึ่งที แล้วมาแล้วครับใน turn ที่สามครับอ่ากระบองเหล็กก็เป็นกระสอบทรายกันไปครับชิบะไล่ตีหนึ่งทีแล้วก็โดนคิงไล่ตีขึ้นมาโดนคิงไล่ตีขึ้นมาแล้วโดนคิงไล่ตีไปที่กระบองเหล็กโดนคิงไล่ตีไปที่กระบองเหล็กกระบองเหล็กลงไปนอนแล้วลุกขึ้นมาปั่นครับลุกขึ้นมาปั่นเสร็จแล้วก็ไปเลยครับโดนย่อยยับในหมัดเดียวอะตอมิกคิซึม บ้าไปจังหวะนี้แล้วก็ลงไปอีกทีนึงลงดาบไปจังหวะนี้ย่อยยับในหมัดเดียวบ้าไปแล้วก็ชิบะไล่ตีแล้วก็ลงไปนอนโดนคิงไล่ตีโดนคิงไล่ตีแล้วโดนคิงฝั่งผมไม่รู้จะไล่ตีใครแล้วก็กระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันจังหวะนี้แล้วก็มาแล้วครับพายุป่าเถื่อนจากฝั่งผมไปอีกทีนึงครับบึบบึบเรียบร้อยครับนี่ฮะคือการดวงดีครับต่อไปครับ ต่อไปผมจะให้ดูตอนที่ผมป้องกันแพ้ลุงนะครับเชิญรับชมครับ ว่าผมที่พูดถึงว่าดวงดีดวงไม่ดีมันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมแพ้มันเป็นอย่างนี้ครับดูนะครับที่ผมป้องกันแพ้จัดทีมเหมือนเดิมเป๊ะๆเด๊ะๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีการสลับตำแหน่งใช้ตัวเดิมเหมือนเดิมแล้ว King Engine ผมไปเปิดก่อนแล้ว King Engine เปิดก่อนอันนี้ไม่มีแอนิเมชันเฉยเลยก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผมแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้เออระบบเกมนี่มันดีจัดๆระบบบั๊กนะครับจังหวะนี้แล้ว King Engine ฝั่งลุงมีแอนิเมชันงงไหมงงครับผมก็งงครับ <laughs> เออ King Engine คืนกลับมาแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองที แล้วก็โดนคิงไล่ตีกันไปครับแล้วรอดูอะตอมิกฝั่งผมนะฮะรอดูอะตอมิกฝั่งผมนะฮะโดนคิงไล่ตีคืนกันไปโดนคิงไล่ตีกันไปนี่ครับที่ผมบอกว่าดวงดีหรือดวงไม่ดีมันวัดกันตรงนี้ครับย่อยยับในหมัดเดียวในดาบแรกบ้าไปจังหวะนี้หายไปสองแล้วย่อยยับในหมัดเดียว ดาบที่สองไปลงแถวล่างครับไปลงแถวล่างเหมือนจะดีใช่ไหมฮะเอากระบองเหล็กเขาลงได้แต่ลองดูครับลองดูครับ พายุป่าเถื่อนไปปั่นไปจังหวะนี้กระบองเหล็กผมปั้นไม่ค่อยสุดนะเพราะฉะนั้นมันจะปั่นไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นี่ฮะปู่ซิลเวอร์แฟงเขายังยืนได้ปู่ซิลเวอร์แฟงลุงยังยืนได้แล้วรอดูนี่ครับสไตล์ข้างครับหมัดสายน้ำทะเลจากฝั่งลุงครับดูครับดูความแรงครับบึ๊บไปแล้วก็ควงไปอีกครับควงมาเลยไว้เสียคนบึ๊บไป บึ๊บ อะตอมิกดูเหมือนจะสวยใช่ไหมอะตอมิกผมยังยืนได้แต่ว่า ความสวยมันมาหลังจากนี้ครับกระบองเหล็กผมลงไปนอนครับ หมาหมาฟอบ้าแมนตีไปหนึ่งทีครับชิบะไล่ตีแล้วก็ความสวยอย่างหนึ่งคือถ้าโดนสไตล์ข้าง ก็คือเราจะโดนปิดกั้นลูกไฟไอ้ลูกไฟลูกไฟที่ปิดกั้นอยู่จากการที่คิงใบมันจะหายไปแล้ววิกกี้นี้กระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันทำให้อะตอมิกผมไปหวันเลยครับ เออ เอาเรื่องไหมฮะการที่ทำให้กระบองเหล็กเขาล้มลงไปนอนได้แล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันทำให้อะตอมิกผมตายไปเลยแล้วโดน ulti จากปู่ซิลแฟงมาก่อนหน้านั้นทำให้เลือดผมลดไปไงเอออะตอมิกก็เลยรับแรงกระแทกไม่ไหวเหลือคิงแค่ตัวเดียวเลยครับ ฝั่งผมเหลือคิงแค่ตัวเดียวกับกระบองเหล็กที่นอนเทงเตงอยู่ เออมาครับ turn ที่สองครับคิงเอนจินสวนขึ้นกลับมาแล้วชิบะไล่ตีโดนคิงไล่ตีครับโอ้โหโดนเป็นกระสอบทรายแล้วครับโดนเป็นกระสอบทรายแล้วครับเนี่ยหนังคนละม้วนเลยใช่ไหม กลายเป็นผมเป็นฝ่ายเสียเปรียบเฉยเลยแล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาฟาดฟันจังหวะนี้ปู่บอมไปหวานหน้าสนามแรงบิดมาชิบะไล่ตีกระบองเหล็กลงไปนอนแต่จังหวะนี้ครับกระบองเหล็กผมแรงไม่พอครับผ่านปั่นพายุป่าเถื่อนไปเนี่ยปู่ซิลแฟงไปหวันก็จริงนะเหมือนผมจะได้เปรียบใช่ไหมแต่กระบองเหล็กเขาลุกขึ้นมาฟันแรงกว่าผมครับคิงผมไปหวันก่อนครับแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีกระบองเหล็กผมลงไปนอนแล้วลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาจังหวะนี้ก็พายุป่าเถื่อนรับแรงกระแทกอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับ กระบองเหล็กผมลงไปนอนเยอะกว่าลุงแล้วแล้วลุงอยู่ฝั่งสีฟ้า ลุงอยู่ฝั่งสีฟ้านั่นก็คือถ้าเกิดกระบองเหล็กเราล้มล้มพร้อมกันกระบองเหล็กฝั่งสีฟ้าจะได้ปั่นก่อนเสมอเดี๋ยวรอชมครับเดี๋ยวรอชม ชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีแล้วโดนคิงไล่ตีมาแรงจัดๆโดนคิงไล่ตีมาแรงจัดๆโดนคิงไล่ตีคืนกลับไปโดนคิงไล่ตีคืนกลับไปนะกระบองเหล็กล้มแล้วลุกขึ้นมาปั่นกระบองเหล็กเขาลงลงไปแล้วก็มาแล้วครับพายุป่าเถื่อนจากฝั่งผมต้องปั่นให้คิงตายปั่นให้คิงตายเสร็จก็โดนคิงไล่ตีโดนคิงตีดูจังหวะนี้นะผมลงไปนอนใช่ไหมแล้วลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมาฝั่งสีฟ้าจะได้เปิดก่อนครับแล้วผมก็แพ้ไป นี่แหละครับ เออประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ